เธอ ได้พบรักใหม่อีกไม่นานเธอคงแต่งงาน ส่วนฉัน ติดอยู่ในวันวานเรื่องวันนั้น ในครานั้น มันเปลี่ยนไปแล้วมันผ่านไปแล้ว มันจบไปแล้วเรื่องราวเหตุไฉน ไอ้น้อยใจ เรา ยังไม่ลืมภาพเขา เวลาผ่านพ้นค่ำคืนเปลี่ยนผัน ฉันยังคงฝันถึงเธอ ไม่อาจลบเรื่องราวของวัน เก่าคิดถึง เธอ อยู่อย่างนี้
สวัสดีครับเราวงไทยตรงนะครับก็คนแรก
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมเกตนะครับเป็นมือกลองวงไทยตรงครับ
ครับสวัสดีครับผมบีนะครับเป็นนักร้องนำวงไทยตรงครับ
สวัสดีครับผมซอนะครับเป็นมือเบสครับ แต่ว่าที่จริงสมาชิกเรามีทั้งหมด 4 คนนะครับวันนี้
สี่คน
ติดภารกิจมาไม่ได้1คนนะครับ
ครับผม
ครับ
ที่มาที่ไปของชื่อวงไทยตรงมายังไงครับ
ที่มาของชื่อวงไทยตรงก็มาจากนามสกุลของผมเองครับก็ ตอนนั้นอยากทำวงครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้ชื่ออะไรดีก็เลยใช้ชื่อนามสกุลไปเลยในความหมายของผมก็คือคำว่าครอบครัวครับก็ทุกคนที่ใช้ไทยตรงก็คือครอบครัวเดียวกัน ครับทุกคนมารวมตัวกันได้ยังไงเริ่มจากผมครับอยากทำวงดนตรีครับก็เลยชักชวนมีนครับได้มีนมาเล่นกีตาร์มีนกับผมเคยอยู่วงเดียวกันสมัยก่อน สมัยตอนเด็กๆครับก็เลยมารวมวงกันแล้วก็ผมกับซอครับ พอดีว่าผมกับซอเตะบอลด้วยกันแล้วเห็นว่าเขาเล่นเบสได้ก็เลยชวนเขามาเล่นเบส ใช่ครับแล้วคราวนี้ซอกับเกตเขาเคยอยู่วงเดียวกันมาก่อน
ครับ
ซอก็เลยชวนเกตมาตีกลองให้ครับก็เลยได้เป็นวงไทยตรง ตอนนี้ครับวันนี้เรามาโปรโมทเพลงเหตุไฉนนะครับที่อยู่ในอัลบั้ม The ไทยตรงนะครับก็เพลงนี้เป็นเพลงที่เราอยากจะนำเสนอที่สุดนะครับในอัลบั้มก็เลย วันนี้ยกเพลงเหตุไฉนมาฝากครับแนวเพลงเป็น โมเดิร์นนะครับผสมกับวินเทจนะครับก็มีความดนตรีมีความร่วมสมัยครับกับ เสียงร้องมีความเก่าก็เลยเราเลยเอามาผสมนิยามของพวกเราว่าโมเดิร์นและวินเทจก็คือดนตรีที่ร่วมสมัยและร้อง ที่วินเทจร้องแบบเก่าๆที่มาของเหตุไฉนใช่ไหมครับที่มาของเพลงเหตุไฉนเป็นเพลงที่ตั้งคำถามครับเกี่ยวกับตัวเราเองนะครับว่า เพราะอะไร ความรักครั้งก่อนความรักที่ผ่านมานานแล้วทำไมยังไม่เคยลืมได้ประมาณนี้ครับ
ผลตอบรับก็ดีครับ ตอนนี้ก็มียอดวิวขึ้นมาเรื่อยๆ ครับแล้วผู้ติดตามก็รู้สึกว่าชอบในเนื้อเพลงแล้วก็ดนตรีครับ แล้วก็ MV ที่ทำออกมาครับ ตอนนี้เราปล่อยมาทั้งหมด 15 เพลงครับในอัลบั้มครับ เราปล่อยเป็น audio มาแล้วครับ สามารถเข้าไปฟังได้ใน YouTube ของ Good Record ได้เลยครับ
ก็คาดหวังว่าอยากให้ทุกคนได้รู้จักพวกเราไทยตรงมากขึ้นนะครับก็ตอนนี้เรามีเพลงทั้งหมด15เพลงนะครับในอัลบั้มเดอะไทยตรงนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้มีแค่เพลงเหตุไฉนนะครับอยากให้ทุกคนลองเข้าไปฟังนะครับอีก14เพลง ก็เพราะไม่แพ้กันและก็มีความสนุกด้วยครับอยากให้ทุกคนลองได้เข้าไปฟังไทยตรงนะครับอยู่ในช่องกูเรคคอร์ดนะครับก็ยังไงขอฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับเป็นนักแต่งเพลงนะครับเป็นนักแต่งเพลงอิสระนะครับแต่ว่า ก็แต่งเพลงขายไปประมาณ 20-30 เพลงครับแต่ว่ามีอยู่เพลงหนึ่งตอนนี้ที่คิดว่าทุกคนน่าจะเคยฟังก็มีเพลง มีสิทธิ์ไหมที่คิดถึงครับก็แต่งเพลงให้กับพี่เก่งทัชยะนะครับแล้วก็มีอาจารย์ไข่มาริโอน่าร่วมร้องนะครับโดยมีพี่แมวจิรศักดิ์เป็นโปรดิวเซอร์เพลงนี้ด้วยครับ ครับก็เพลงที่แต่งให้พี่เก่งนะครับก็ใช้เวลาเขียนประมาณ1วันครับก็ ในเป้าหมายที่ผมเขียนเลยก็คือกะจะเขียนให้พี่เก่งโดยเฉพาะเลยครับเพราะว่าผมกับพี่เก่งเคย featuring ร้องร่วมกันมาอยู่หนึ่งเพลงครับชื่อเพลงว่ากูรักมึงครับหลังจากนั้นพี่เก่งก็บอกว่าชอบเพลงสไตล์นี้ถ้าแต่งอีกก็ส่งมาให้ฟังนะผมก็เลยคิดว่าผมอยากจะแต่งเพลง มีสิทธิ์ไหมที่คิดถึงให้พี่เก่งแล้วก็เลยรวบรวมแล้วก็เขียนขึ้นมาให้เขาเลยครับ
ก็ฝากผลงานเพลงของไทยตรงนะครับ ตอนนี้เราอัลบั้มทั้ง 15 เพลงเนี่ยสามารถฟังได้ที่ YouTube ของ Good Record แล้วก็ในระบบสตรีมมิ่งนะครับ หลักๆทั่วไปนะครับ แล้วก็ สามารถติดตามวงไทยตรงได้ในเพจ Facebook นะฮะ Facebook ไทยตรง แล้วก็ Instagram ไทยตรง
ไทยตรงครับผมแล้วก็ TikTok ก็ไทยตรงครับก็ฝากด้วยนะครับ
TikTok ก็ไทยตรง ครับผม